ค่ะและอีกหนึ่งบรรยากาศที่ต้องห้ามพลาดเลยนะคะนั่นก็คือการแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบรรยากาศจะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันค่ะ ที่บริเวณพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะบรรยากาศทุกค่ำคืนตั้งแต่วันที่สองที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่สี่วันสุดท้ายนะคะในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะเขาก็มีการจัดการแสดงแสงสีเสียงเป็นละครอิงประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งในงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกและมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามตลอดจนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดขึ้นเพื่อหาคนรุ่นหลังได้รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของวีรกษัตริย์ไทยผู้กอบกู้เอกราชให้คนไทยได้มีแผ่นดินเป็นของตนเองความสำคัญของบรรพชนผู้กล้าที่เสียสละเลือดเนื้อรักษาเอกราชของชาติไทยไว้จนถึงปัจจุบันโดยการแสดงดังกล่าวนะคะจัดขึ้นต่อเนื่องและคืนนี้เป็นวันสุดท้ายใครที่สนใจไปกันได้ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
นอกจากนี้ยังมีถนนสายวัฒนธรรมเลียบวัดเคียงวังให้ผู้มาร่วมงานได้เที่ยวชมและซื้ออาหารมารับประทานท่ามกลางบรรยากาศในพระราชวังจันทร์ที่หาชมได้ยาก เพราะนอกจากจะมีอาหารที่หลากหลายมาจำหน่ายในธีมชุมในธีมยุคยในธีมของ
ไทยย้อนยุคนะคะ
ค่ะ
ยังมีการบริการการแต่งกายชุดไทยถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกรวมถึงการแสดงดนตรีบรรเลงนะคะของชมรมดนตรีไทยผู้สูงอายุของเทศบาลนครพิษณุโลกการขับกล่อมท่ามกลางบรรยากาศในพระราชวังจันทร์ที่สวยงามนะคะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะและเมื่อเสร็จสิ้นเราก็ไปชมการแสดงแสงสีเสียงกันต่อเลยเดินชื้อซื้ออาหารที่รสชาติอร่อยนะคะแล้วก็ไปชมการแสดงกันได้ขอเชิญชวนอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้นะคะไปกันได้ค่ะที่บริเวณพระราชวังจันทร์นะคะการแสดงแสงสีเสียงจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาแนะนำให้ไปก่อน สิบเก้านาฬิกานะคะจะได้ซื้ออาหารรสชาติอร่อยแล้วก็ไปนั่งชมการแสดงสวยๆแล้วก็ทานอาหารรสชาติอร่อยไปพร้อมกันด้วยค่ะ